แม้ว่าบุคคลที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ จะมีหน้าตาและรูปร่างที่น่าดึงดูด แต่อันที่จริงแล้ว พวกเขาไม่มีตัวตนอยู่จริงๆ เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นนักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์จากฝีมือของปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง เครื่องมือด้านการตลาดสุดล้ำนี้มีชื่อเรียกว่า AI Influencer หรือ Virtual Influencer ซึ่งหมายถึงการออกแบบและสร้างตัวตนเสมือนขึ้นโดยซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์กราฟิกและตัดแต่งรูปภาพ รวมถึงเครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆ เช่น Generative เอ ไอ ที่สามารถป้อนข้อความหรือ prompt ให้ระบบปัญญาประดิษฐ์ผลิตผลงานออกมาตามคำสั่งได้ตามต้องการ ตัวอย่างเช่น โฆษณาขนาดสั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จาก อิโตเอ็น บริษัทชั้นนำของญี่ปุ่น ที่เลือกใช้ AI Influencer เพื่อให้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าครั้งแรกของประเทศ โดยหญิงสาว Virtual Influencer ในคลิปนี้ สามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์จากวัยชราไปสู่วัยรุ่น และชักชวนให้ลูกค้าดื่มชาเขียวเพื่อรักษาสุขภาพได้อย่างแนบเนียน นอกจากนี้ ญี่ปุ่นยังมีพลาสติกบอย ชายหนุ่มผมสีแดงโดดเด่น ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงจาก All Agency โดยเริ่มเปิดตัวครั้งแรกไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชื่อเสียงของพลาสติกบอยค่อยๆเติบโตอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันเขามีผู้ติดตามใน Instagram สี่หมื่นห้าพัน คน และได้ร่วมงานกับศิลปินและนักแต่งเพลงชื่อดัง เช่น Steve Aoki แบรนด์ชั้นนำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Puma และ Harper's Bazaar รวมถึง Rakuten Fashion Week Tokyo งานเทศกาลเกี่ยวกับแฟชั่นอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่น ทางฝั่งตะวันตกเองก็มี AI Influencer ชื่อดังอย่างไอตานาโลเปสเช่นกัน หญิงสาวผมสีชมพูคนนี้เป็นผลงานการออกแบบของรูเบนครูซ ผู้ก่อตั้งบริษัท The Clueless เอเจนซี่การตลาดในประเทศสเปน โดยเขาตั้งใจสร้างเรื่องราวและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตให้ไอตานาเป็นคนรักกิจกรรมกลางแจ้ง และการออกกำลังกาย รวมถึงมีนิสัยมุ่งมั่น และเอาใจใส่ผู้อื่นอยู่เสมอ ปัจจุบัน ไอตานามีจำนวนผู้ติดตามใน Instagram แล้วมากกว่า สามแสน คน แถมยังสามารถสร้างรายได้เฉลี่ยต่อเดือนสูงถึงประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียว หนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ AI Influencer ได้รับความนิยมนั้น เป็นเพราะนอกจากจะใช้ต้นทุนเฉลี่ยน้อยกว่าการจ้างนักแสดงนางแบบที่เป็นมนุษย์จริงๆแล้ว แบรนด์ยังสามารถออกแบบรูปลักษณ์ภายนอก รวมถึงลักษณะนิสัยของพรีเซนเตอร์ที่ต้องการได้ โดยปราศจากความเสี่ยงที่จะเกิดข่าวฉาวเสียหาย หรือเจอกับความซับซ้อนและขั้นตอนยุ่งยาก หากเกิดเหตุไม่คาดฝันที่ทำให้ต้องเลิกจ้างอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นๆอีกด้วย อย่างไรก็ตาม นวัตกรรมนี้ก็ก่อให้เกิดความกังวลในกลุ่มคนทำงานอุตสาหกรรมบันเทิงเช่นกัน ว่า AI Influencer อาจส่งผลกระทบกับอาชีพของพวกเขา รวมไปถึงการละเมิดลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญาอีกด้วย นอกจากนี้เหล่า เอ ไอ Influencer ยังมีความสวยงามสมจริงขึ้นเรื่อยๆ จนในอนาคตอาจเป็นเรื่องยากสำหรับผู้บริโภคที่จะแยกได้ว่าสิ่งไหนคือโฆษณาทางการตลาด และสิ่งไหนเป็นข้อเท็จจริง สำหรับผู้บริโภค การระมัดระวังเวลาเสพข่าวสารต่างๆในยุคดิจิทัลนั้น นับเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ส่วนทางแบรนด์ที่ต้องการหันมาลองใช้ เอ ไอ Influencer ก็ควรคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคมวงกว้าง และรักษาความจริงใจต่อลูกค้าอยู่เสมอ เพื่อการเติบโตของธุรกิจที่ยั่งยืน